บ้านเก่านะเราอยากจะปรับปรุงใหม่นะแล้วมีวอลเดิมอยู่แล้วเนี่ยเราจะติดทับของเดิมไปเลยได้ไหมนะพวกนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคำถามชอบถามเข้ามานะคะก็คำตอบก็คือติดไม่ได้นะทับไม่ได้ไงต้องลอกของเก่าออกเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันผิวมันไม่เรียบนะมันจะมี texture มีอะไรพวกนี้แล้วติดทับลงไปเนี่ยงานมันจะไม่เรียบร้อยนะคะก็ยังไงก็ให้ลอกออกก่อน ซึ่งการลอกไม่ได้ยากนะคะช่างเขาสามารถที่ไปลอกหน้างาน แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ติดใหม่ได้ในทันที ก็ถ้าเราทำทั้งหลังรีโนเวททั้งหลังเนี่ยช่างก็จะแบ่งโซนนะทำเป็นห้องๆนะเพื่อให้หมดวันนั้น ลูกค้าสามารถใช้งานได้บ้านได้ปกตินะไม่ให้ทิ้งไว้เลอะเทอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะติดวอลใหม่ทั้งหลังก็สามารถลอกได้นะแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนถ้าสนใจอยากจะให้เราช่วย แนะนำเรื่องการปรับปรุงบ้านติดวอลเปเปอร์ใหม่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือมาทาง ไลน์ แอปตามข้างล่างนี้ค่ะ